ยังไม่กลับกลับได้ไง ยังไม่กลับ ไม่เคยบอกว่ากลับ ไปไหนไม่ชวนหนูวันนี้ไป fitting ละคร fitting ซีรีส์มาแล้วก็มาหาไฮดี้มาหาอะไรกินแล้วจะกลับแล้ว แต่ว่าหลงทาง หลงทางแบบจริงจัง
หลงทางยังพอเจอ
หลงเธอไม่พอทน
แต่หลงเซ็นทรัลเวิลด์กูไม่ทนเอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้
หลงเซ็นทรัลเวิลด์กูไม่ทน โอ้ย
รู้แล้ววันเนี้ย พูดมาบนรถใช่ไหมว่าชอบเซ็นเวิลด์มากกว่าสยาม ตอนนี้ขอพรขอมูขอชอบสยามมากกว่าเซ็นเวิลด์
อ๋อหมายถึงฉัน พรุ่งนี้หนูมีถ่ายซีรีส์ทั้งวันเลย
ทุกคนเราหลงเว้ยเฮ้ย
เราจะให้ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนเรานี่นี่นี่
เราหาที่จอดไม่เจอ
อ่ะอย่าพึ่ง ให้ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนเราว่าถ้าเรา
เราต้องไปส่งสัญญาณนะ
นั่นไปก็ได้โปรดรู้ ว่าฉันหลง
Everyone, we lost in the department store.
เพราะทุกอย่างคือคอนเทนต์
ใช่ชีวิตติดคอนเทนต์ We lost.
มึงว่าเราจะเจอปะ
Who am I supposed to watch? Watch พี่ชา
ที่ไหนวะ มันจะได้ที่ไหน
อ๋อ นี่ไง
อ่ะอันนี้มันยูอ่ะ
เอ้า Central Court
มึงเรา B2
เราทะลุไม่ได้
ทะลุอะไรอ่ะไม่มีอะไรทะลุ
นั่นไงมีสองโซน
ไม่คุ้นเลย เราเป็นสีน้ำเงินไม่ใช่สีเหลือง เฮ้ย ไหน เดินเรียบให้มันชนประตู
เหมือนหนังผีเลยอ่ะนู่นนู่นขวาขวาเจ๊จำได้เพราะว่าตรงนั้นมันไอ้นี่ไง หรือเปล่าวะ มั่วไปหมด
อันนี้คือประตูที่เราเข้าถูกไหม
We lost in the mall.
ปฏิบัติการครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามชมตอนต่อไป
เลี้ยว ขวาปะ
ชาลอตออสตินรายงาน
เฮ้ย
ขวา เจ๊มันเลขอะไร W อะไร
W ระดับ B2 อะไรไม่รู้ ไม่ใช่ มันอยู่ติดประตูเลยเว้ยนั่น
มันมีเลขเสาอยู่
ที่คนเยอะๆ แล้วคือพนักงานเขาก็เลิกงานแล้วไง ประเด็น
เหรอ
Yeah, we lost in a shopping mall. Like, actually, literally lost.
คิดอยู่ว่าถ้ามีซอมบี้เราจะไปหลบกันที่ไหน ตายก่อนละ
เมื่อกี้เดินลงมา
Yes เจอแล้วแม่เจ้าโว้ย เจอแล้วค่ะ เจอรถแล้วค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว คิดไว้แล้วว่าต้องเจอเพราะมันเก่ง
Gonna die. Rest in peace. Have to go now.
คือถ้าเป็นรถที่แบบว่าเสียบมือลงไปในประตูแล้วมันก็ปลดล็อกเองมันก็ดีสิ
หนูไม่ชอบห้างใหญ่ๆเลยไปเดินโรบินสันราชบุรีดีกว่า
กูไปเดิน ตลาดนัดดีกว่า เซเว่นใดๆ อ่ะ ไม่ได้เปิดอีกทุกคน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันทำให้รู้ว่ายามทุกข์ยามสุขเราก็จะมีทุกคนคอยเคียงข้างเสมอนะคะ ตอนนี้คือต้องเติมน้ำมันก่อน นะ
อันดับแรกนะ
โอเคทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย